โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ผมกลับมาแล้วจิวกลับมาแล้วขอพลังหน่อยขอพลังหน่อยขอพลัง สักนิดนึงนะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยก็โอ้ยกูต้องมาเจอกับมึงแล้วใช่ไหมพี่เนโอเคแต่ว่าวันนี้เราไปลุยกันต่อนะฮะผมไปกลับไปเล่นใหม่มาก็มีของประมาณนี้แล้วก็มียาอยู่3ขวดโอเคผมจะผ่านให้ได้แล้วก็ผมจะไปให้ได้ให้ถึงที่สุดที่ผมจะทำได้นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะดูว่าผมจะไปได้ไกลแค่ไหนใช่ไหมโอเคลุยกันเลยดีกว่าปะไอ้คุณปั๊มทำเบรก ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราเล่นผ่านไปแล้ว รอบที่แล้ว แต่ว่าต้องมาใหม่ นะไม่เป็นไรเก็บปืนมา ฮึบมีเอกสารอันเนี้ยถ้าใครยังไม่รู้อ่ะเนื้อเรื่องจริงอ่ะเอกสารอันเนี้ยก็คือเกี่ยวกับพวก supervisor นะ เกี่ยวกับพวกทหารเดนตายอ่ะพวกทหารรับใช้อะไรพวกเนี้ย แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งพูดเยอะ โดนไปดิ โดนไปดิผมไม่เอาผมไม่ยุ่งเลยผมไม่ยุ่งเลยตรงเนี้ย ผมต้องใช้ grenade ยิงแม่งเลยว่ะ grenade กดเลยดีกว่า อุ้ย สองทีเหรออะไรวะ โอ้ยผมแม่งโคตรท้อกับชีวิตเลยชิบหาย ไปดูสภาพจิวดิจิวบอกมึงไม่เหนื่อยบ้างเหรอกูเหนื่อยแล้วเนี่ยจิวบอก <laughs> ไปต้องไม่พลาดนะรอบเนี้ย เราต้อง เอาหน่อยอะ ล่วงไปดิ ยิงกันเองมันยิงกันเอง เฮ้ยทีเดียวตาย มันมาแล้ว เฮ้ย มันโดนไฟไปทีนึงมันน่าจะ กระสุนปืนพกแหละดีแล้ว โหไม่ตายอีกเหรอ โอเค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  โอ้ผมตายตรงนี้บ่อยมากผู้ชมพูดเลยจากใจ ขอมันมีเสียงมันมีอีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่ง ต้องลูกซองว่ะ ผมได้ยินเสียงมัน เสียงอุ้มเท้าอ่ะมันดังแก๊บแก๊บแก๊บอ่ะ นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง อุ้ยโอ้โห มันไม่โดนได้ไงวะ โอ้เกือบหัวแตกไปแล้ว คิดว่าเราหัวแตกไปแล้วเนี่ย มีอะไรเก็บไหมโอ้กระสุนไฟ5นัดแน่ ของดีเลยขอบคุณครับ คุณทหาร ถ้าผมแบบ จุกเสียดแน่นเฟ้ออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีผมกินข้าวเสร็จอะแล้วผมก็ มานั่งอัดต่อเลย พยายามสำรวจเยอะๆอะ ผมไม่รู้ว่ามันจะ ซ่อนของอะไรไว้ตรงไหนบ้างอะไรอย่างงี้ อุ้ยมีอีกแล้ว ชิบหาย ดีนะผมฟังเสียงเอา มียังมีอยู่ มันเริ่มเข้ามาใกล้ๆแล้ว มันเริ่มเข้ามาถ้าใครใส่หูฟังจะได้ยิน เริ่มใกล้แล้วเริ่มใกล้แล้ว มาแล้วมาแล้ว ใจเย็นนะใจเย็นนะ อุ้ย หลบไปก่อนหลบไปก่อน อุ้ย นั่นคือผมต้องเล่นแบบระวังแบบจัดๆเลยไม่งั้นผมย้อนกลับไปเล่นใหม่มากอะถ้าผมตายอะ เอา อย่างวะ เก็บสายไฟได้ กระสุนปืนพก บ้าไปแล้ว โหเหลือกระสุนลูกซองแค่2 นัดเองว่ะ ตรงนี้มีสมุนไพรฟ้าให้กินฟรี โอ้โหอีเจนี่แม่งอยู่ทุกที่เลยเอ้ยริบบอน อุ้ย ได้ริบบอนแล้ว เย่เย่ โอ้โห จัดไปใช่เลย จัดไปใช่เลยฮะจัดไปใช่เลยแต่ผมยังไม่ save นะ ผมไม่ save ดีป่ะ ผมนึกก่อน save ไว้สักทีหนึ่งแล้วกันนะ เออสักครั้งหนึ่งสักครั้ง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเจอพี่เนอีกอะต้องไปเจอแม่งใน ร้านอาหารอะขอ save อีกสักทีหนึ่งแล้วกันอ่ะ save ไว้ตรงนี้ โอ้ เหนื่อยเหลือเกิน กับ mod นี้ แต่ว่ากุญแจนี้มันยังอยู่อย่าบอกนะแม่ต้องให้เราเก็บอะไรมาผสมอีกอะ ผมว่าใช่เลย อุ้ย โอ้โห โอ้โหหลบได้โอ้โห แม่งจะแบบ one shot kill อย่างเดียวเลยอะ ใจคอมึงแบบ แล้วปืนเรามีแค่นี้อะ เราจะสู้พี่เนไหวเหรอวะ lockpick เราต้องไปใช้ในร้านอาหาร เฮ้ย โอ้โห โอเคตายไม่ยากตายไม่ยาก drop มา ที่ศพมีอะไรไหมที่ศพไม่ drop ว่ะเฮ้ยแต่เมื่อกี้ไอ้ตัวนี้มัน drop กระสุนให้เรา ตรงเนี้ยปกติตรงศพเนี้ยมันมี อ้าว ไม่มี drop แล้วว่ะ โอ้แล้วเลือดผมคอลชั่นแล้ววะ ต้องกินแล้วป่ะเนี่ย คาร์ลอส ขอยาหน่อย ไอเวนเลยแล้วนึงผมอยากตามไปนะแต่ผมขอไปห้อง save ก่อน เหนื่อยมาก โอ้เชี่ยมันอยู่ที่เลยเหรอ ไม่ได้นะจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ อุ๊ยโอ้โหสับ ต้องกินยากินยา เอ้ย มีอีกด้วยนะ ผมได้ยินเสียงอยู่ โอ้โห เยอะจังอะ โอ้โหตกใจนะเว้ยตัวนี้ยังไม่ตาย มีให้เก็บปะ มันเยอะมากอ่ะแล้วไม่ drop ของอ่ะ drop ปะ ไม่ drop ชัดเจนเลย แถวนี้มีปะสำรวจก่อน ของเขิง เอาสายยางรัดคอตายหาไปเลย แม่งเอ้ย ชีวิตมันลำบาก เฮ้ย แม่งประตูเสียงประตูแม่งโคตรดัง โอ้ยาไม่มีแล้วว่ะสเปรย์มีอันเดียว เราต้องเอา กระสุนนี้มา กระสุนช็อตกัน15 นัดถือว่าโอเคถือว่าโอเค ถือว่ายังไม่ใจร้ายจนเกินไป ไม่ใจร้ายจนเกินไป ผมขอแป๊บนึงนะ เราต้อง พกของไปเยอะหน่อยอ่ะเพราะว่าแม่งโหดร้ายเกินอ่ะ ผมไปเอา lockpick ไปเปิดนี่ไว้ก่อน เอา lockpick ไปเปิดไว้แป๊บนึงแล้วก็ ผมจะเอา lockpick ไปเก็บ เพราะของเราเต็มไง คือแม่งจะอยู่ทุกห้อง save ไม่ได้นะ เวนเอ้ย แล้วถ้าเรายิงมันอ่ะมันก็เกิดใหม่นะพอเรากลับเข้ามาต้องบอก เพื่อนๆไปก่อนเผื่อเพื่อนๆสงสัยว่าเอ้ยทำไมผมไม่ยิงมัน ทำไมไม่ฆ่าไม่แบบว่าฆ่ามันไปอะไรเงี้ย ผมจำได้ว่าฝั่งโน้นมีกระสุนอยู่ ผมกลัวกระสุนไม่พอแป๊บนึงนะ มีอะไรปะ โอเคไม่มี จำได้ว่าตรงนี้มัน drop กระสุน อุ้ยกระสุนไฟด้วยของดีเลย ขอบคุณครับ ลองสำรวจก่อนนะ ผมจะยังไม่ได้ขึ้นอันนี้นะผมแค่มาหาของเฉยๆอะ มาหาเลือดมาหาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าปกติในนี้มันจะมี นี่ไงมีสเปรย์ ใช่สเปรย์จริงป่ะสเปรย์ของแท้ป่ะสเปรย์ของแท้โอเค ต้องมาเก็บว่ะ คุณผู้ชมอาจจะ อันนี้หน่อยนะเพราะว่าผมต้องละเอียดมากๆเลยอะ เพราะมัน ยากมากอะ เราต้องรีบเอาปืนแรงๆยิงยัดเพราะว่าช็อตต่อไปที่เราจะสู้กับพี่เนอะ ผมจะให้คาร์ลอสมันเป็นกระสอบทรายให้เราเว้ย ฉะนั้นเราต้องแบบรีบเอาปืนแรงๆซัดเพราะไม่งั้นไอ้คาร์ลอสแม่งแตก คาร์ลอสแม่งแตกก่อน เอานี้เก็บไป แล้วผมจะไปเก็บสเปรย์ ช่องก็ไม่พออยู่ดีวะ ผมจะเอา grenade ยิง จะเก็บ เอาไว้ข้างบนไว้ข้างบนแป๊บนึง แล้วเราก็เอา เราก็เอา ไอ ผมจะพูดอะไรวะ เราก็เอาไอ้กล่องใส่สเปรย์มา กล่องคอลเลคชันมัน stack ไว้ได้เยอะ มันดีตรงนี้แหละ มันทำให้เราพกสเปรย์ไว้ทีหนึ่งได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ได้ไม่เปลืองช่องด้วยโอเค อีกหนึ่งขวดนะ ผมไม่น่ารีบ save เลยนะ ถ้าเรา save ตรงนี้อีกรอบนึงมันจะเปลืองไปไหมวะ ผมขอลอง save แต่ว่าแบ่งสล็อตแล้วกัน ขอลอง save แต่แบ่งเป็นสล็อตอื่น ถ้ามันพลาดเดี๋ยวผมจะค่อยไปเล่นสล็อตเดิม เมื่อกี้เรา save ไว้สล็อตที่4อันนี้ผมจะ save ไว้สล็อต5ถ้าสล็อต5ที่เรา save ไปแล้วมันไม่ work เดี๋ยวผมค่อยไปย้อนเล่นใหม่ แต่หวังว่ามันจะ work นะ ผมจะเอา grenade อะยิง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 ให้มันรีบๆตายอะเพราะว่าไม่งั้นไอ้คาร์ลอสมันโดนหนัก มันคาร์ลอสมันหนัก เฮ้ยผมไปดูอ่ะมันของให้เก็บปะ แถวๆเนี้ย เอกสารแม่งไม่เป็นไอ้นี่แล้ววะ เอ้ยกระเป๋ามีอะไรเก็บปะให้มี เอกสารมันไม่เป็นกระสุนให้เราแล้วว่าเพื่อนๆอุ้ยมีกระสุนตรงนี้ โอเคจำไว้มีกระสุนตรงนี้ เป็นกระสุนระเบิดธรรมดาของแกรเนต จัดไป จัดไปเลย ขอแบบเบิ่มเบิ่มคือลือ เฮ้ย คาร์ลอส
What's that?
นั่นใครอะ
Calm down, lady.
ใจเย็นสาวน้อย
I'm no zombie.
ผมไม่ใช่ซอมบี้
My name's Carlo,
ผมชื่อคาร์ลอสนะ
Corporal of Umbrella's Biohazard Countermeasure Force.
ผมเป็น หน่ วย
What's your name?
ของอัมเบร่าน่ะคุณชื่ออะไรอ่ะ
Jill, did you just say you belong to Umbrella's army?
ฉันชื่อจิวอ่ะ ว่าไงนะ คุณพูดว่าคุณเป็น
Yeah,
ทหาร ของอัมเบร่างั้นเหรอ
we came all the way out here to save you civilians. But the mission went bad the minute we landed.
นี่มันบอกว่าเราลงจอดได้แย่นะเราก็เลยแบบเริ่มภารกิจไม่โอ้โห
How did he find me?
มาแล้วชิบหายเอ้ย เราต้องเลือกใช่ไหม เราต้องเลือกใช่ไหมอันบนหรืออันล่างวะ อันล่างแล้วกัน อันล่างนี่ แหละผมจำได้
Over here!
มาดิมึงมาเลย จิ๋วโยนไป ตะบ้มหันแหลก
Are you crazy?
คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย
Barbecued both of us!
เดี๋ยวมันก็ระเบิดเราตายหากันหมดหรอก แล้วมึงตายไหมล่ะไอเวน เก็บของมาก่อน เอาโอเคได้ยามา นี่นะ แล้วยังไม่ไปไหนนะ จะสู้ผมจะบอกผู้ชมก่อนว่าไอ้ตรงเนี้ยผมจะเป็นต้องใส่เพลงทับไปนะเพราะว่า sound ที่มันได้มาจากเกมอะ sound ของเกมอะแม่งติดลิขสิทธิ์เว้ยโอ้ผมโคตรเซ็ง เก็บมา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  เก็บมาโอเค โอเคโอเคปลุกลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ยิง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  เราอย่าให้คาร์ลอสตายอย่างเดียวเลยอะ อย่าไอ้คาร์ลอสอย่าตายนะ แกเน็ตยิงยัดให้หมด โอเค เนี่ยคาร์ลอสมันกุมท้องเลยเห็นปะ ผมจำเป็นที่จะต้องไม่ให้มันตายอ่ะ ถ้ามันตายก็คือเรา game over เลย อยากลงไปดูอ่ะข้างล่างมีอะไร เฮ้ยทำไมเสียงพี่เนมมันยังอยู่วะ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเก็บเลยเหรอ ต้องสำรวจเยอะหน่อยอ่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เรามีเลือดอยู่ทั้งหมด3ขวด โอเคคาร์ลอส ขอบใจนายมากเลยที่นายเป็นกระสอบทรายให้เรา <laughs> เฮ้ย
Wait. I have to ask you something.
I know. You want to ask me out. All the foxy ladies love my accent. It drives them crazy.
ไอ้คาร์ลอสมันบอกว่า
What? Keep dreaming.
ผมรู้นะว่าคุณเนี่ยอยากจะชวนผมไปออกเดทใช่ไหม
Tell me, why did Umbrella send your team in?
We're here to rescue the civilians.
Don't lie to me.
อย่ามาโกหกฉัน
Umbrella is the reason why this whole mess began.
Look,
เดี๋ยวผม สรุปให้ฟังแล้วกัน
we're just mercenaries, hired hands. Do you really think the master would tell his dogs why they have to retrieve the stick he just threw? If you want answers, you should talk to someone else. I am not with Umbrella.
เราไม่ได้ ทำงานให้เบลล่าแต่
Believe it or not, we're only here to rescue the civilians.
จิวไม่เชื่อ นะ
If you can trust me, then help us.
โอเค
Think about it.
ถ้าคุณอยากจะช่วยผม ก็เก็บไปคิด ก็คือจิวไม่เชื่อว่า คาร์ลอสเนี่ยมัน เป็นทหารแบบ ฝ่ายดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจิวรู้เรื่องของอาเบลล่าไง ว่าอาเบลล่ามันเลวแค่ไหน อะไรประมาณนี้แล้วคาร์ลอสบอกว่าถ้าคุณเชื่อผมอ่ะคุณเก็บไปคิดว่าคุณจะช่วยผม หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยจะมาร่วมกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ว่ากูต้องไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราต้องไปไหนอ่ะ ข้างบนเหรอคือเรายังไม่ได้เพชรมาเลยสักอันเดียวอ่ะคุณผู้ชม คือ คุณผู้ชมฮะผมจะบอกว่า ผมไม่ได้เปิดไมค์เว้ย ผมอัดแล้วผมไม่ได้เปิดไมค์ แล้วคือ ผมโคตรเซ็งอ่ะแล้วผมก็แพร่มอะไรของผมอยู่คนเดียวนะ ตามในคลิปเลยโอ้โหโคตรเซ็ง เอางี้คือผมจะสรุปให้คุณผู้ชมฟังก็คือ ผมอะเล่นไปแล้วแล้วผมไม่เจอเพชรสีน้ำเงินเว้ยซึ่งผมพยายามเท่าไหนก็หาไม่เจอเดี๋ยวคุณผู้ชมดูตามคลิปไปเรื่อยๆก็ได้เดี๋ยวผมจะอธิบายระหว่างนี้ไปก่อนคือผมอะหาไม่เจอจนผมต้องไปเปิดดู spoil ผมก็ไปดูคลิป spoil มาของเมืองนอกของฝรั่งอะ เอ้ยแต่ว่า ฝรั่งไม่มีใครเล่นจบไม่มีใครเล่น mod นี้จบเลยที่ผมหานะ ผมหาดูจบไม่ได้แล้วก็ส่วนคนที่เล่นมาถึงตรงเนี้ย เขาเก็บเพชร สีน้ำเงินอะ มันอยู่ในสถานีเว้ยซึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเขาเก็บตรงไหนแต่ผมอะไปแล้วกลับไปแล้วแล้วแม่งไม่เจอเว้ย เดี๋ยวคุณผู้ชมดูหลังจากนี้ไปก่อนคือตรงเนี้ย มันผมจะได้เพชรสีฟ้าเอ้ยเพชรสีเขียวมาตรงนี้เราจะเก็บเพชรสีเขียวนี่เราจะเก็บเพชรสีเขียวตรงนี้มาฮะ แล้วจากนั้นอะ เดี๋ยวผมตัดไปเลยว่าผมอะ ไม่มีเพชรอีกอันเว้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมตัดให้คุณผู้ชมดูเลย เนี่ยฮะแล้วผมก็ย้อนกลับมาผมย้อนกลับมาอย่างที่ผมบอกว่าผมไปดู spoil ฝรั่งมาคือเนี่ย ตรงนี้เลยฮะคุณผู้ชมฝรั่งอ่ะมันเก็บตรงนี้เลยแล้วมันเป็นเพชรสีน้ำเงินเว้ยแต่ของเรามันไม่มีผมก็เลยไปย้อนดูคลิปของตัวผมเองที่ผมอัดเอาไว้อ่ะคือผมก็เก็บมาแล้วตรงเนี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่เพชร แม่งดันเป็นกระสุน ผมก็เลยงงว่าเอ้า ทำไมของฝรั่งมันเป็นเพชรน้ำเงินแต่ของเรามันเป็นกระสุนวะผมก็เลยวิ่งพยายามวิ่งหาไปเรื่อยๆเนี่ย ลองดูตามคลิปเนี่ยผมวิ่งหาแบบทรหดมากอันนี้ก็คือติดพิษอยู่ จิวคือติดพิษอยู่นะ เนี่ยฮะแล้วคือผมก็พยายามหาเอา lockpick มาเพื่อที่จะแบบว่า เปิดเก๊ะของโต๊ะคริสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมพยายามหมดทุกวิถีทางเลยซึ่ง แม่ง ผมหาไม่เจอยังไงผมก็หาไม่เจอแล้วผมก็ไปเล่นใหม่โดยที่ว่าผมลองไปเจอพี่เนอ่ะผมลองไปเจอพี่เนที่ตึกสำนักงานข่าวผมลองเปลี่ยนฝั่งเจอพี่เน แล้วผมกระโดดไปข้างล่างไอ้ตรงตึกสำนักงานข่าวอ่ะ แม่งก็ไม่มีเว้ย คือผมหายังไงก็หาไม่เจอยังไงผมฝากถ้าเพื่อนๆมีใครรู้นะ บอกผมได้ผมจะได้ทำต่ออย่างนี้ผมทำต่อไม่ได้แล้วเพราะผมหาไม่เจอจริงๆไปดู spoil ก็ไม่มี คือ ผมไปดูคนที่เป็นฝรั่งอะนะที่เขาเล่นอะ ซึ่งเขา เก็บตรงนั้นอะเป็นกระสุนเหมือนผมเว้ย มีคนที่เก็บเป็นกระสุนเหมือนผมแต่ประเด็นคือเขาเล่นไม่จบเว้ย เขาเล่นและเหมือนเขาท้ออะแล้วเขาก็ไม่เล่นต่อซึ่งผมก็เลยไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงคลิปนี้ก็เลยต้องปิดไปแบบ นี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมยังไงก็เดี๋ยวผมจะรีบลงมอดต่อๆไปให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกัน โอเคก็ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งที่ทำต่อไม่ได้จริงๆฮะโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเกมต่อๆไปนะครับใครที่ยังเข้ามาดูใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ